แหมช่าง ช่วงนี้ขยันจริงๆเลยนะ หาเงินไปทำอะไรเนาะขยันจริงๆเลยอะ โอ้โห ขยันแบบมีพิรุธอะ ปกตินี่จะตามตัวได้ก็แถวเครื่องเกม อืมช่วงนี้ขยันแบบแปลกๆ มันมีพิรุธยังไงแปลกๆเนาะช่าง หารายได้เสริมเหรอ ช่วงนี้เขากำลังรวบรวมเงินซื้อของเล่นอยู่นะคะ ก็เลยจะขยันนิดนึงช่าง ขยันมากๆ ไม่ใช้ก็ทำอ่ะ ปกตินี่เรียกแล้วเรียกอีกเอาหยอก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 ปกติช่างเขาขยันนะคะ ทำงานร้านขยันมาก อันนี้ก็จะขยันเป็นพิเศษเพราะว่าต้องหาเงินซื้อของเล่นเพิ่ม ก็เลยจะขยันหน่อยทำงานร้าน โอ้ย บรรยากาศเงียบมาก อึมครึมอึมครึม อยู่ในเขตก่อสร้าง ก็จะแบบนี้อะเนาะ ก็จะเงียบๆหน่อย ว้าว นี่ มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน เห็นไหมคะ ดีนะถังแดงไม่มาตั้งหน้าร้าน ตอนขุดฝั่งนี้ไม่ได้ตั้งนะคะ ขุดฝั่งนู้นถึงตั้งถังแดง แหม ถ้าโดนถังแดงไปด้วยนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่อยากจะบอก มองไม่เห็นร้านอะถังแดงสูงกว่าร้านอะ ร้านเปิดนะคะ ถึงถนนจะโดนปิดบ่อย แต่ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะคะ ใครว่างๆก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ ว่างๆก็มาอุดหนุนใช้บริการกันได้นะคะ ดูดูดูความขยันของช่าง เวลาอยากได้อะไรก็จะขยันหน่อยนะคะ ช่วงนี้เปลี่ยนของบางอย่างมันไม่มีแพ็กเกจมาเนาะ เราต้องมาใส่เพราะว่าฝุ่นมันเยอะเขตก่อสร้าง เมื่อวานนี้ก็เหเหเกิดเหตุไม่คาดคิดนะคะ <laughs> คันเก๋งคันคันสีเขียวที่เคยถ่ายให้ดูเนาะ ล้มทับ เลยไปอีกสองซอย ล้มทับ เกิดอุบัติเหตุรถติดยาวเลยอะเมื่อวานเนี้ย โอ้โห ช่วงนี้ช่าง ช่างขยันมากเลยอะวันนี้ไม่มีคลิปกินนะคะ
รีวิวไหมของสะสมของช่าง
ดู ดูช่างสะสมไว้เต็มเลย
สะสมของช่าง
โอ้โหการ์ดซาวการ์ดซาวเทพๆนะคะ อันนี้ช่างสะสมไว้นะ ตัวหนึ่งแพงนะ หลายหลายแบงค์เทาเลยแหละ
ถ้าจะขายตัวนี้ขายนี่นี่นี่ตัวนี้ขายได้
อ๋อ
ถ้าใครขายได้ตัวนี้ก็ขายได้แต่อันเนี้ยจะเก็บ
อ๋อ อ๋อ ของเล่นช่างแหละ
อันนี้เดี๋ยวไว้มีคอนเทนต์อนาคตเครื่องร้องคาราโอเกะจะเอาตัวนี้ไปใส่
<giggles> อ๋อ โอ้ ช่างเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโมเครื่องทำร้องคาราโอเกะแบบเป็นบลูทูธใช่ไหมช่าง แบบว่ายกไปไหนเคลื่อนที่ได้ เขาเล็งโน้ตบุ๊กตัวเล็กไว้ละตัวหนึ่งนะ
นี่ไงลำโพงรออยู่แล้ว
จะไว้ทำ มีลำโพงรออยู่
แต่จะใส่แค่ดอกเดียวนะตู้แล้วก็ดอกหกนิ้ว
<laughs> อ๋อ โอเค
ห้านิ้วอีกสองดอก
โอเค
แล้วก็ใส่ซับอันนี้
โอเค โอเค โอ้วันนี้ไม่มีคลิปกินเลยอะ พอดีท้องไส้ปั่นป่วนเลยเลยแบบว่าตอนแรกว่าจะกินหอยแครงนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้กินเลยรีวิวร้านยังไงก็มาใช้บริการกันได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เปิด สิบโมงครึ่งปิด สองทุ่มนะคะ มาใช้บริการได้ค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยแค่เท่านี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ